ทำไม่เป็นบัง
ต้องมาใหญ่นุปีแรกๆนะนะข้าวใหญ่อย่างนั้นอะ
แกงไม่เป็น
ต้มอ่ะ
เขาแกงไม่เป็น
หาเนื้อมาดิเดี๋ยวจะให้อืม
โอ้ยถ้ามาคันเดียวมันเยอะ
เชฟอยู่นี่
ไม่มีเสร็จหรอก
เชฟมีจะกินอะไร
อืม
จอยพี่แจ๊คบอกแล้วเดิมพันโต๊ะจีนเหรอ
นะ
พี่พี่บอก
เดินพันโต๊ะจีน
เดิมพันโต๊ะจีน
แน่นอน
แต่อย่าเพิ่งออกนะ อยู่กับช่วยอาร์ตมันก่อน
ทำบางทำข้าวนี่ปีหน้ากูไม่มาแล้ว
ทำไม
ว่าแต่ชาวบ้านก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ตีใส่ปุ๋ยไปห้าสิบลูกห้าสิบลูก
ตัวเองใส่เท่าไหร่เนี่ย ใส่เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบลูก
ข้าวยาวขนาดนี้
ก็บอกห้าสิบลูก
หมาข้าว
สางมันขยับเลยไงตุบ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 เลยข้างหน้า ขยับป่ะ
มาฟ้าตรงนี้
นะว่าขยับป่ะสางเลย
มันเป็นว่า มาเลย เป็นบางทีบางทีมาเป็นแพรเลยที่บุบบุบบุบ
เมื่อกี้กระไดคอมอะไรดัง
น่าจะพังแล้ว
พังเลย
จอยเห็นโดนด้วยไง
ดีนะเป็นรอบสุดท้ายเนี่ย
ฮะจอย
ฮะ
เห็นโดนด้วย
พัน
เห็นดิ
พันคอแล้วล่ะ
หรือสังเกตทุกรอบเลย
ไม่ไม่เรื่องโดนนี่ไม่ได้สังเกตเลยกูมองดูไอ้เหี้ยมันไม่ใช่นกนี่หว่า มันบินตามกูมาตลอด ดูอ้าวเหี้ยแบบมาโดนมาตั้งเมื่อไหร่วะถึงได้เห็นตอนแรกเห็นมาอย่างนี้แล้วเห็นมาก่อนแล้ว
นึกว่านก
ดีไม่จอดเยี่ยวเอาให้ งาม
โอ้นึกว่านกนะ
เห็นอยู่ว่า
ตู้เย็นว่าจอดแล้วนะ
นี่เรา เราไปไหนต่อฮะ อีกร้อยห้าสิบไร่ที่
ทางรถไฟครับพี่
ทางรถไฟอ่ะ
ครับ ทางรถไฟอยุธยา
จอยข้ามมาช่วยคันนั้นหน่อยดิ
คูโบต้านี่เกี่ยวกินได้นะฝั่งนี้ เออก็เยอะนึบนึบนึบมันไปเรื่อย
ทำเล่นกับมันนะเออเถอะ
เออ มันช้าแต่มันก็ยังพอเกี่ยวได้
เอาว่าถอยคัน
เอ้า แต่พรุ่งนี้กูไม่มาเกี่ยวนะ
โอ้ยเกี่ยวที่นี่อะไร
ไม่เอา
ถึงก็ตายเลยนะ
เกี่ยวที่บ้านคนก็ไล่คืนเชื่อเหอะ
ไม่ได้หรอก
ก็อะไรขึ้นวะ
ได้
ของแป้
เออไม่เกี่ยวไอ้นี่
เบาเลย
ปูนเลยนะ
ข้าวสวยเนี่ยเหลืองข้าว
โดนตาช่างโดนตาช่างเปล่ามากลับอ่ะ
ครับ
อะไร
โดนตาช่างเปล่าช่างลอยตั้ง
ผมเข้าไม่อยู่แล้ว
ไว้เกี่ยวนาลมๆนะซื้อคันนะ
มาลมๆเนี้ยจุดเนี้ยมันทิ้งไว้ให้เราเกี่ยว
เหี้ยกูต้าก็จมไอ้สัตว์
ไม่กล้าไปนั่นแหละแต่เข้าเนี่ย ไม่กล้ามาบ้านแล้วตรง
ไหนวะดิ
กินไม่ได้เลยว่ะ
พี่นายเชื่อกู
อ่า
ผลไม้
ต้าไม่กล้าเกี่ยวอ่ะ
เผ็ด
เนี่ย
อืม
กลัวจม
อร่อยแต่เผ็ด
ยังไงจะกลับไม่กลับเนี่ย
เมาเร็ว
เมาแล้วกลับได้ไง
ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ
มีอะไร
มีอะไรบ้างล่ะ
มีดิ
หลายชวนแล้ว
นอนแม่นี่สามคืน
ไอ้ส่วนเมียพูดไปยัง
นะมันมีอะไรบ้างล่ะ
มากลับทีเดียว
ทำไฟอยู่
ฮะ
ทำไฟอยู่
มีอะไรบ้างล่ะ ฮะ
เดี๋ยวมึงทำไฟอยู่แบบ มีไม่มีเขาจะล้างไว้ทำไม
รู้เรื่อง
ห่าร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ยเอ๊ะ เจอนมไม่ได้เลยกดถูกใจโป๊ะเลย
แต่ผมมีลูกมีเมียเดี๋ยวผมไม่อยากมี
โอ้โห
บาย
แม่มึงเอ้ย ตีห้าถึง ค่อยกลับ
ได้ขยับเลยเว้ย
ห้ามไม่ได้นะ
ทำไม
รถติด
ไม่ติด
นู่นเลยเก้าโมง
เออไปเก้าโมงอย่างเราพอดี
เที่ยงนู่น
โอเครู้เรื่อง
รีบรีบตอบเลยนะโอเครู้เรื่อง
จอยดี
นี่เรียกผักอะไรฮะ
เผื่อหักเผื่ออะไรกันมั่งไง
นี่ผักอะไรครับ
ใหญ่เกินมันกลุ่มกลุ่ม กลุ่ม
ไม่หมดหรอก
ไง
เกลี้ยง
ผักอะไร
บอแบเลยไม่มีเหลือ
ผักบุ้งวะ
ไม่เคยเหลือสักวัน
หมดแต่เบียร์มือกู
นี่อะไรฮะน้ำพริก
กลับแหละอาร์ตพรุ่งนี้นะ
ติดต่อมาคืนนี้
ได้หมดผมไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไปโทรหาแม่ดิ
กลับนี้กลับนี้
บอกแม่ติดต่อเขาไว้คน
อะไร เนี่ยดูทำเสียเลิกอีกแล้วเนี่ย
เลยกลับกับพี่แจ็คได้
ใจหน่อยดิ
ไอ้นั่นไง
ใจ นี่เมื่อคืนยังบอกเออออยู่เลย เออ
นะครับ
บางไม่รู้เลยนิสัยเป็นไง
นี่
บางไม่รู้เลย เขาบอกกลับนี่ทำไมกลับเดี๋ยวถ้ามึงวุ่นวายหมด
ก็ให้วุ่นวายไง
บ้านเบิ้ลเดียวก็น้ำเนิ้มสาดหมดอ่ะ อยู่กันไม่ได้ต้องเพ่นกันหมดอ่ะ
อืม
ไอ้ มีหรอกอาจารย์ ถ้ามีขาวๆอ้วนมาให้ผมนั่งมองผมอาจจะอยู่ได้
มันต้องลองดูไงเผื่อจะมีว่า
จานมีโปรแกรมยังอ่ะไปเที่ยวไหน ฮะที่เรียกว่าอะไรวะ ไม่ไม่ใช่วันอาทิตย์ไม่เป็นไร
วันอาทิตย์ถ้าถ้าเนี่ยถ้านี้มันเสาร์นะ
ยังไงก็ต้องกลับ
พรุ่งนี้ต้องถึงบ้าน
ข้าวยังไม่กินเลย
จริง
ต้องให้แท็กแล้ว
เกี่ยวแน่แน่ไม่เลิกเกี่ยวไม่เสร็จนะ
วันอาทิตย์มีโปรแกรมว่ะ
อ๋อ
เที่ยวไหนอาทิตย์นี้ไปด้วย ยังไม่มียัง ยังไม่ได้กลับบ้าน
ใบขับขี่ก็ไม่มีไปทั่วโลกเลย
ต้องกลับไปเคลียร์งานที่บ้านก่อน ผักหญ้าให้จบ
ผักหญ้า
อืม ผักเถอะไม่รู้
เอาเอาเลย
ไป
เหลืองกู เหลืองกู
ต่อเนี่ย
เย็นนี้เข้ามาเลยนะ อะไร อ้าว โอ้ยฝ่ายเย็นนี้เข้ามาหาเลยนะ บ้านป้าแอดดิ วีโค เอ็น วี เอ็น วี อ่ะมึงไม่รู้จักอีกแล้วโถตายเชย